แต่ก็อยู่ดี
มามากับความมืด มากับความ โอ้ย โอ้ย
ยับน
โอ้ย
การผิดพลาดไปบ้างนะครับผม แต่ก็อยู่ดี
มา มากับความมืด มากับความไฟดับครับ เฮ้ยช้าๆหน่อยเนี่ย นี่ สาเหตุที่ไฟดับ
นี่สายไฟดับนี่
ำถอดอะไรเว้ย
ฮะ
คุณของช่างครับเชิญเลยครับพี่เชิญเลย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 ครับผม
ถอดอะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ถ่ายแป๊บนึง
มาตรงไฟมาถ่ายรูปกัน
นี่ถามนี่ต่อยถนัดนะ
เอากะไอ้นวมมานวมนวมของนวม
เฮ้ย เปิดสปอตไลท์หน่อย
อ๋อนวมใส่ที่หลังเราถอดชุดก่อนใช่ไหมอ่าถ่ายรูปถ่ายรูปมองกล้องมองกล้องนี่มองกล้องนี่ชูกัดตั้งการตั้งการอ่าน วมหายไปไหนอะ
เดี๋ยวใส่เดี๋ยวใส่
set up พร้อมนะ
ต้องถอดชุดก่อน เอาเลย
สวัสดีครับ พบกับสามวันสองคืน Fight Night by Mr. Fight Channel นะครับซ้ายมือชื่ออะไร เก้า ก้าวมาจากไหนครับ
มาจากดอนเมืองครับ
ดอนเมืองอาชีพอะไรเอ่ย
ฟรีแลนซ์ครับ
ฟรีแลนซ์มาจากดอนเมืองขวามือชื่ออะไรครับ
แบทแมนครับ
อ่าแบทแมนนะครับ มาจากไหน
ทีมไม่จะไปครับ
อ่า อาชีพ
ทั่วไปครับ
ทั่วไป อ่า โอเค วันนี้ชกกันในกติกา
สากลครับ
มวยสากลนะครับ เรารู้กติกาอยู่แล้ว นักสู้นะ ไม่ใช้มือฟาดใช้ทอย ไม่ใช้หมัดตบ ใช้สันหมัดเป็นตัวกระแทกเป้าหมาย ระวังการโจมตีกระจับใช้ทอยนะ ไม่ฟันศอกระวังด้วย
โอเค
ไม่กอด ไม่ก้มต่ำเกินไป ไม่กัดกระชากนะครับ รู้กันอยู่แล้ว อ่าเดี๋ยวฟันยางอยู่ไหน ใส่เลย
โอเค ถอดชุดเลย
แบทแมนถอดชุดแล้วใส่ฟันยางใส่นวมนะครับเซฟแมนดูแลหน่อยเซฟแมน เฮ้ย เหลือเกงในไว้ด้วยนะ พี่นนท์
เหลือเกงในไว้ให้แบทแมนด้วยนะครับผม
ใครเฮ้ยจอนเลย
ใจเย็นใจเย็นแบบนี้หาดูไม่ยาก
พี่เบสสามสามรอไฟปิดนะ
นี่ครับ มือปรับจ็อกเกอร์
สภาพชุดครับไม่มีดราม่าชุดหนักนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดราม่าเรื่องชุดหนาอีก ถอดดีกว่า
ระวังกระจับระวังท้ายทอย แบทแมนคนภาคไหนน่ะ
แบทแมนอกหักมา
แม่งกูว่าแล้วไฟดับ
ครับผม
เอาไปเล่นที่การ
ทำไมกูไม่เกิดมาหล่อเหมือนมึงวะ
อย่างนี้ก่อน เวลาเวลาเวลา
เวลาพร้อมไหม
เวลาพร้อมนะพร้อมไหมพร้อมพร้อมไหม
ครับผม
พร้อมพร้อม
ลุยเลย
จัดไปเลย
มืดหน่อยนึงอะแบทแมนโสดนะผมดูครับดูครับปกป้องคุณได้แน่นอนนะ
มาไหน
แบทแมนไม่มั่วดิ
เอาดิ ไม่เป็นด้วย เอาดิเอาดิโอ้โอ้ดักช็อตกัน
เรียบร้อยเมื่อกี้เมาไปแล้ว
โอ้ดักช็อตกันเอา
โอ้ย
ระวังการตบคู่ตามดูเล็กยับนำยับนำดีบล็อกยับไว้
โอ้ย
แบทแมนสู้ๆโต๊ะหมูเอาลูก
โอ้พีดีไว้ โอ้
โอ้ย
ลำตัวโอ้ลำตัวโอ้มองเป้าหลังหัวระวังหลังหัวหน่อยดิหัวระวังนะหลังหัวยับเป็นหลักระวังหลังหัวระวังหัวชกชกอาวุธอาวุธอาวุธเล็กยับเป็นหลักโอ้ระวังหลังหัว
สวยทั้งคู่นะผมมวยดีทั้งคู่นะผม
หันกว้างหน่อย
เริ่มมีอาการหน้าแดง
เฮ้ย
พีดีหน่อยพีดีไว้ดักช็อตกันพีดีดักช็อตกัน
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ยกเดียวยกเดียว
โอ้ยฮู้
เยาวลินเยาวลินโอ้ไม่แม่นโอ้ไม่แม่นเยาวลินโอ้มือมาหาอยู่แล้วเยาวลินเยาวลิน
สามสิบวินาทีสุดท้าย
มาหลังแล้วเยาวลินไปเยาวลินเยาวลินเยาวลินนี่
หกห้าสี่สามสองยกทั้งคู่นะครับผมเราจะดูด้วย
สุดยอด
เอาละครับ เดี๋ยวแบทแมนต่อด้านหลังสามารถ
สุดยอดทั้งคู่ เก่ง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 
ยอดพี่ เดี๋ยวถ่ายรูปเลยเอา
แบทแมนครับ นี่นี่เจอไวรัสดีซีใช่ไหม
DC DC